สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้แอดก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเจลีกครับ ก็เป็นเรื่องของสุภโชคครับที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฝึกซ้อมกับซัปโปโร ซึ่งสัปดาห์นี้ซัปโปโรเองก็ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับ จากแข่งขันอีกทีก็น่าจะเดือนหน้านะครับสำหรับซัปโปโร ซึ่งมิชามิเฮโลเปโตวิชก็ได้พาซัปโปโรอุ่นเครื่องกับมหาวิทยาลัยซัปโปโรนะครับ โดยการอุ่นเครื่องครั้งนี้ก็อุ่นเครื่องไปทั้งหมด 4 ควอเตอร์นะครับ ควอเตอร์ละ 30 นาที เกมนี้สุภโชคก็ทำได้ 1 ประตูด้วย ซึ่งควอเตอร์แรกก็เป็นซัปโปโรที่เอาชนะไป 3-0 ส่วนควอเตอร์ที่ 2 ครับซัปโปโรก็แพ้ไป 0-1 ควอเตอร์ที่ 3 ซัปโปโรก็เอาชนะไปได้ 3-1 และควอเตอร์ที่ 4 ซัปโปโรก็เป็นฝ่ายเอาชนะได้ 2-1 ส่วนในเรื่องของสุภโชคไม่รู้นะครับว่าลงควอเตอร์ไหน คือทางเว็บไซต์ของสโมสรไม่ได้บอก และก็สื่อท้องถิ่นก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับ โดยสื่อท้องถิ่นเขาบอกว่าคิมกุนฮีกับสุภโชคทำประตูแรกได้ในญี่ปุ่น และก็ยังบอกอีกว่าเรามีผู้เล่นที่จบสกอร์ได้ และจะเชื่อมโยงคำตอบและปัญหาที่ได้รับในการแข่งขันจริงสัปดาห์หน้า นี่ก็เป็นสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะครับที่ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับซัปโปโรในเกมอุ่นเครื่องกับทีมระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งก็มีคลิปของสุภโชคหลายๆคลิป หนึ่งในนั้นก็มีคลิปที่เจ้าตัวทำประตูได้ด้วยครับ โดยก็มีเพียงสั้นๆที่เจ้าตัวหลุดเดี่ยว และก็จบสกอร์เข้าไป แต่ก็แอบเห็นแวบๆครับว่าสุภโชคน่าจะไม่ได้ลงเป็นชุดตัวจริง ซึ่งชุดตัวจริงก็จะมีอย่างพวกลูคัสเฟอร์นันเดส กราเบียลซาเวีย และก็ชินโชโคโรกิที่เห็นอยู่แวบๆนะครับเป็นชุดตัวจริง ส่วนสุภโชคน่าจะลงในควอเตอร์ที่ 3 หรือว่าที่ 4 นะครับ ซึ่งก็มีช็อตที่เห็นเจ้าตัวโดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับ อย่างจังหวะนี้ก็หลุดเดี่ยวแล้วก็ชิปแบบนิ่มๆครับ แต่ว่าบอลไปชนคานท่าทางสุภโชคก็เสียดายจังหวะนี้เหมือนกันนะครับ อุตส่าห์จะโชว์กับโค้ชมิชา ส่วนจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะทำประตูครับ ไม่รู้ว่าเป็นการนำเข้าประตูของตัวเองหรือว่าสุภโชคยิงนะครับ จังหวะนี้ก็ดูช่วยกันหน่อยแต่คิดว่าน่าจะเป็นสุภโชคที่เป็นฝ่ายทำประตูได้ เป็นเรื่องราวอัปเดตครับเกี่ยวกับสุภโชคสารชาติกับซัปโปโร ซึ่งก็มีแมตช์แข่งขันและก็การฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ก็ฝึกซ้อมระบบทีมไปแล้ววันนี้ก็มีเกมอุ่นเครื่องนะครับสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรโค้ชมิชาเองก็มาดูข้างสนามเหมือนกันนะครับ เขาเองก็มาติวแท็กติกติวระบบการเล่นให้กับทีมอีกด้วย เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของทีมย่ำแย่เหลือเกิน อยู่ในโซนที่อันตรายต่อการตกชั้นนะครับ ถ้าแพ้อีกหรือว่าไม่มีแต้มโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงเลยสำหรับซัปโปโร และที่น่าห่วงก็คือสุภโชคนี่แหละครับ ถ้าได้เล่น J2 บุรีรัมย์อาจจะไม่ให้ยืมต่อ อาจจะดึงกลับไปบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยสุภโชคไปด้วยกัน ซึ่งนัดต่อไปซัปโปโรจะเจอกับเซเรโซโอซาก้าในวันศุกร์ที่ 2 กันยายนเดือนหน้าเลยนะครับ ก็มารอรุ้นรอเชียร์ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่จะต้องดวลลูกพี่เก่าในวันที่ต้องลุ้นแชมป์เจลีกหลังจากนัดต่อไปจะต้องพบกับคาชิมะแอนเลอร์ทีมอันดับ 3 ในลีกมี 44 คะแนนตามหลังมารินอสอยู่ 4 แต้มขณะที่ฟอนตาเล่มีอันดับ 4 มี 43 คะแนนตามหลังมารินอสอยู่ 5 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 2 นัดซึ่งเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ชี้วัดของทั้ง 2 ทีมในการไล่ล่าแชมป์เจลีกระหว่างคาชิมะแอนเลอร์กับคาวาซากิฟอนตาเล่ซึ่งคาชิมะแอนเลอร์ก็เป็นทีมที่คว้าแชมป์เจลีกมากที่สุดถึง 8 สมัยและห่างหายจากแชมป์มาตั้งแต่ปี 2016 นู่นเลยครับโดยประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับมีด้วยกันหลายๆประเด็นนะครับประเด็นแรกก็เป็นฟอนตาเล่ที่เกมนี้จะได้เรียวตะโอชิมะกองกลางตัวเก่งหลังจากหายมาจากอาการบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวก็เจ็บไปยาวเลยครับก่อนหน้านี้และ 2 เกมหลังในลีกของฟอนตาเล่ก็เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้ง 2 เกมทั้งการเอาชนะมารินอส 2-1 ยิงในนาทีสุดท้ายและการบุกเอาชนะอาวิสป้าฟุกุโอกะ 4-1 ซึ่งแม้ว่าฟอร์มจะไม่เปรี้ยงปร้างแต่ว่าก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับโดยขณะเดียวกันมาซินโยเองก็ฟอร์มกำลังเข้าฝักครับฟอร์มกำลังดุเลยช่วงนี้หลังเพิ่งที่จะทำแฮตทริกได้และก็คว้าแอสซิสต์ยอดเยี่ยมของเดือนกรกฎาคมไป ส่วนประเด็นที่ 2 ครับก็คือคาชิมะแอนเลอร์เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชจากเรเน่ไวเลอร์มาเป็นไดกิอิวามาสะอดีตกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่เคยเดินทางมาเล่นไทยลีกกับ BC เทโรโดย 2 เกมที่ผ่านมาครับไดกิพาทีมเก็บ 4 แต้มทำให้ทีมยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์และหลังจากจบแมตช์นี้เกมที่จะต้องเล่นก็ไม่หนักมากสำหรับคาชิมะแอนเลอร์นะครับโดยจะเล่นกับทีมกลางตารางและก็ท้ายตารางเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามันหนักเหมือนกันนะครับท้ายตารางนี้ยิ่งหนักสำหรับเจลีกและอีกหนึ่งประเด็นก็คือ 6 ฤดูกาลหลังบนลีกสูงสุดฟอนตาเล่ไม่เคยแพ้กับคาชิมะต่อเนื่องเลยนะครับชนะ 8 เสมอ 3 นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยชนาธิป สรงกระสินธ์และก็ไดกิอิวามาสะเคยร่วมเล่นด้วยกันกับ BC เทโรนะครับพาเทโรคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกคัพ 2014 ไปครองซึ่งก็พูดง่ายๆว่าโค้ชของคาชิมะเป็นลูกพี่เก่าของชนาธิปนั่นเองนะครับก็น่าจะมันอยู่พอสมควรเลยสำหรับเกมต่อไปนะครับในวันที่ 27 สิงหาหรือว่าวันพรุ่งนี้รอรุ้นรอติดตามกันได้เลยนะครับเจลีกเองก็โปรโมทกันแบบหวือหวาเลยสำหรับเกมนัดต่อไปก็อย่าลืมเชียร์ไปด้วยกันนะครับทั้งชนาธิปและก็สุภโชค สุภโชคตรงนี้ก็ต้องทำงานหนักหน่อยส่วนชนาธิปก็ต้องทำให้ฟอร์มเข้าที่เข้าทางมากที่สุดแหละครับต้องยืนระยะให้ได้กับฟอนตาเล่ไม่งั้นหลุดตัวจริงแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจทั้งสองคน เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ